กินขนมเนี่ยทั้งกินข้าวทั้งกินขนม เอาจ้ะ ยายเอาให้อีกมึงยายเอาให้อีกเด้อ ไปซื้อ เออนั่น กินง่าย เออมันก็ซื้อมันสิต้มจืดของเรามากิน ให้ได้หน่อยกินมันแซ่บ
จิบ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 
จ้า no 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 no
<coughs> นี่
no
ที่หลัง
ของ
เขาเจ้าอันซื้อสำเร็จ ของเฮาเฮ็ดเอาเนาะ
อ่า
ตู้โทรทัศน์นะ
อ่า
เขาเจ้าซื้อสำเร็จนั่นของเฮาเฮ็ดเอาเนาะของเขาเจ้าบัดอัน ทางใต้ใส่กระจกเงาเลยเนาะ
ไก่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 
นี่
คือเขียนแต่อ้วน
เฮ็ดเอาแล้วใครมันค่อยงามเฮ็ดเอา
เขาอยู่
ซื้อเอาเขาเจ้าก็งามอยู่แต่ว่าแม่หั้นบ่มัก
ตายอยู่นอก
เหมือนพ่อให้ อันนี้ เฮ้ยเฮ้ย
เอากล่องขนมเจ้าของเฮ็ดฟุตบอลละบัดนี้
อืม ถ้าเขาเลยนะเนาะ
ฮะ
หน้าบ้านนี่
หลังบ้าน
หน้าบ้านคือกูไว้นี่
หลังบ้าน หลังบ้าน
เอาคนเขานี่บ่ ออกหลังบ้านบ่ทั้งนี้
อืม เขาเจ้าอัน ไอ้
พาไปหลังบ้านนั่น
ฮะ
พาไปหลังบ้านนั่น
อันมันเป็นห้องโถงเห็นไหมโล่งจุดปัดนั่นแหละพ่อ
บ่ทันทางหลังบ้านบ่
อันนี้ข้างหลังบ้าน
คือว่าของเล่นไปเลย
คือเข้าไปกระจกเขาเจ้าเป็นกระจกไงทั้งหลังบ้านหน้าบ้านคือกันนะ
อืม
โล่งจุดปัดนะพ่อ
พูดนั้นมาสิคะ น้อยมันตุ่ม
เตะบอล
อืม
ว่ามันมาไรวะ
เอ้าแปง ไปใช้เอาเนี่ย โอ้ย ไปก็บอกกันด้วย ระวังนี่ระวังนี่ แปงไม่ดีอย่า นั่นเลียส่งพอเปียกแล้ว เฮ้ยอีแปงเอ้ยลวงนี่ไป นี่หยัง
ไล่ขี่กัน
โอ้ขี้เดียวเนี่ย
ลูกข่อยได้เจ็บอีกละ น้องคอย อันจอมยุทธกัดได้แล้วนี่พี่น้อง โอ้ยลูกข่อยนี้นะนี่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  ข่อยนึกว่าเคยขันกำลังหยาขันแขวนี่แม่พี่น้อง โอ้ยมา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 เอาไว้เอาตาเอาไว้เนี่ยโอ้ย
เขากัดตัว
แม่นี่เอาอีกแล้วนี่เออ มันก็มันเป็นไหนฮะมันกัดแต่น้องแท้ฮะฮะ โอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอา ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
หมดที่เขา เลย
no no no
อืม
รักกันลูกรักกันรักกันลูกรักกันรักกันรักกัน รักกันใครกับญาติหรอวะ นี่ กัดตัว นั่นแหละคันเลนเนี่ยเขาต้องคอยระวังญาติระวังอ้าเบิ้งปาก ถ้าอ้าปากเขาเฝ้าญาติออก คือมันเล่นคือเล่นนี่ตอนช่วงระวังได้ล่ะ ได้ซุมือได้แพ้ซุมือ ไม่เอาค่ะพี่พลอยไม่เอาค่ะ กัดอีกแล้ว
กัดอีกแล้ว
มื้อนี้ก็ว่าถือว่าเจ็บคักนี่ว่าไห้ปานใด มาเบิ่งเจ้าเบิ่งแขวเบิ่งแขวเฮ้ยเบิ่งนี่นี่คนกัด นี่ นี่ บ่ต้องมายิ้มใส่กล้องเพิ่นดอก ไปกัดน้องน่ะ ให้ทำโทษบ่ ให้ทำโทษบ่นี่ ให้ทำโทษบ่นี่กัดน้อง กัดน้องให้หนัง เออลากัดน้องน้องเจ็บไปเห็นบ่
หาหยังอีก
โอ้ย
นี่ล่ะหาหยังนี่ล่ะหาหยัง หาหยังนี่ล่ะ
เราเซ็ตปากหาทิชชู่นะ
เพิ่นซองหาหยังครับ
นี่มันเป็น
นี่ล่ะหาหยังนี่ล่ะ เป็นกล้องอยู่นี่เห็นบ่ เห็นบ่ถามเพิ่นเบิ่งดู ถามเพิ่นเบิ่งดูนี่เห็นบ่ ถามนี่ล่ะแม่ถามเพิ่นเบิ่งนี่เห็นบ่มันสิเบิ่งหยังกล้องเด้นี่แม่ มันไม่ได้กินเด้สิไปกิน ขึ้นมาหยังนี่ขึ้นมาหยัง เอ้ยสาวสวยประจำซอย
เพิ่นเห็นเขาหักเพิ่นอยากหัก เบิ่งมันเห็นเขาหักมันลบหน้าไว้ มันบ่อยากเห็นเขาหัก
เออเออ
เขาหักเจ้าของเขาอยู่คอหัก
แม่หลังกระแดงเขา หลังกระแดงค่ะ
นางสาวลวง นางสาวลวง
ไปเก็บดอกอัญชันก่อนเด้อ
เดี๋ยวพ่อถ่ายคลิปแล้วพ่อสิไปอันนั้นละ ไปอันต้มหนัง ต้มน้ำไปก่อน
เก็บดอกอัญชัน
เก็บดอกอัญชันกลับบ้านเด้อครับเด้อ มีดอนเฮาน่ะ เพิ่นเลยสิเก็บดอกอัญชันกลับบ้าน เฮาสิเก็บไปอัน ไว้ทาน ไปแจกไทบ้าน โอ้ย ฝากตา
เอาคือบ่ปลดให้แม่
เอาย่างออกพุ้นก่อน ตอนนี้ มือบ่ว่าง เห็นบ่นี่ มือนี่ เห็นบ่ มือคนนี่ มือบ่ว่าง
ไก่ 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 เอา ไก่ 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 ไก่
มานี่หาพ่อ แปงหาพ่อเด้อพี่ หาพ่อพี่ลูก เอาขามาไกลพี่แม่ พี่แม่ แปง แปง นี่
เอาค่ะ พี่แปงเต้น แม่เล่นเลย แม่เล่นเลย
เล่นนะ เต้นเป็นว่า อัน ไม่ได้เลได้เลนะ เต้นเป็นได้ อีแปงเต้นเป็นได้ ยำเลอะไรแต่ <laughs> ยำเลยำเลมันเป็นที่แปงนะ น่ะ ขึ้นมายังน่ะ พี่ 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 บ่ ว่ากินแล้ว เดี๋ยวพ่อกินก่อนนั่นนะ กินมันบ่วะ เอา มึงจะไปเถอะ <laughs> จิกเอา งั้นพ่อดันให้ เอา ดันมา ดันมา สิว่าอันเนี้ยตัวพี่ของเขาเนี่ย ตัวใหญ่ของเขานี่แหม่ <laughs> เกือบคุบบ่ทัน
มันฉลาดตัว ฉลาด
เห็นว่าเป็นลูกพ่อก็บ่ได้กล้ากินนำปานนั้นเด้
โอ้ย กินนำกันแล้วล่ะเนาะ
เออ พ่อที่ให้ลวง เห็นว่าเป็นลูกเว้ย เว้ย กินนำ เพราะปานนั้น อีหยังเด้ เพราะปานนั้นใกล้ชิดกับมันเด้ กินปาท่องโก๋ก็กินนำ กินกาแฟก็กินนำ โอ้ กินหยังก็กินนำ ไอติมก็กินนำ ยังมีอะไรเนาะ กินนำไปเด็กน้อยทุกคน เป็นคนไป เดี๋ยว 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 พ่อสิแบ่งให้ มันกินได้แบบสิอ้วนเอาลูก ไอ้ดวงอ่ะ เอาลูก เอาได้ปะ โอ้ คือเซียนแท้ปะ เซียนเนาะ อย่ามาเลียมือพ่อเด้อ จับปาท่องโก๋เด่น เดี๋ยวช่วยรังเกียจอีกอ่ะ เอา เอาดวง มือปากพ่ออีกละ อ่ะ โอ้ย แซ่บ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  กาแฟหมดแล้วนะ อู้นครับ มีตอนเราไป เราเก็บกันอยู่พุ้น มีไก่พุ้น เก็บดอกอัญชันไปฝากตาว่าซั่นเพิ่นว่า เอา ตากแห้งได้หลายแล้วนะครับ ตากแห้ง เบิ่งดู ฮอดมื้ออีกอันเดือนหน่อยๆ นะ เดือนหนึ่งน่ะไปเนาะ เดือนหนึ่ง เดือนกว่า